Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับในรายการ EXCEL_SHOT รายการที่จะสอน Excel จบสั้นๆ ภายใน 2 นาทีนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีลัดนะครับในการใช้ตัวฟิลเตอร์นะครับ สมมุตินะครับพี่ต้องการจะดูนะครับกรองข้อมูลนี้นะครับ อยากจะรู้ว่าสมหมายเป่าตุ่นเนี่ยเขามียอดขายในแต่ละโซนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับเรามาคลิกที่ชื่อของเขาเลยนะครับ สมหมายเป่าตุ่นเสร็จแล้วเราคลิกขวาครับแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Filter by Select Cell Value นะครับพอคลิกไปปุ๊บนะครับมันจะเลือกมาเฉพาะรายชื่อที่เป็นสมหมายเป่าตุ่นทั้งหมดเลยเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับสำหรับการกรองข้อมูลนะครับมันจะทำหน้าที่นะครับเหมือนกับการทำแบบนี้เลยครับก็คือการกรองข้อมูลนะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นสมหมายเป่าตุ่นเนี่ยครับทำแบบนี้ให้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องมากด3ที4ทีนะครับเราคลิกทีเดียวเลยครับแล้วก็มาเลือก Filter by Value เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นสมหมายเป่าตุ่นเนาะ แล้วก็มันยังสามารถนะครับหากพี่อยากจะรู้ว่ายอดขายที่มากที่สุดของแต่ละโซนเนี่ยใครเป็นคนขายและขายได้กี่บาทนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับในแต่ละโซนที่ยอดขายสูงสุดพี่จะทำให้เป็นสีเขียวไว้นะครับดังนั้นพี่คลิกนะครับเฉพาะตรงส่วนข้อมูลที่เป็นสีเขียวนะครับจากตรงไหนก็ได้นะครับในตารางนี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกขวาครับแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ filter by font color ตรงนี้นะครับพอคลิกปุ๊บนะครับมันจะกรองมาเฉพาะข้อมูลนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับซึ่งความหมายของพี่ก็คือเป็นยอดขายที่สูงที่สุดของโซน 1 2 3 4 6 7 8 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากเราต้องการจะกรองข้อมูลที่ยอดขายน้อยที่สุดนะครับก็น่าจะนึกภาพออกนะครับก็คือใช้วิธีการคลิกที่เซลล์สีแดงนะครับแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์แล้วก็ by font color เหมือนเดิมนะครับมันก็จะเลือกมาเฉพาะฟอนต์ที่เป็นสีแดงนะครับทีนี้หากเราต้องการจะยกเลิกทำไงครับเรากดตรงฟิลเตอร์ นะครับอ่ะทีนี้สมมุตินะครับเรามีการไฮไลท์สีไว้อยู่ 2 อันนะครับตรงนี้ไฮไลท์เซลล์ไว้เป็นสีเหลืองเนาะแล้วพี่ต้องการจะกรองข้อมูลนะครับเฉพาะเซลล์ที่มีการไฮไลท์สีเหลืองนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับคลิกขวาครับแล้วก็มาที่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ Filter by Select Cell Color เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับมันก็จะกรองมาให้เป็นเฉพาะรายการที่เซลล์มันเป็นสีเหลืองแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับมันจะเป็นตัว ไอคอนนะครับหากเรามีการใส่ไอคอนพิเศษอะไรไว้นะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ Filter by Select Cell Icon นั่นเองเนาะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการกรองข้อมูลนะครับหากน้องๆชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของเรานะครับเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
It sound right, boy.